ในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนนะครับไปดูความแปลกประหลาดของหินที่อยู่ในจังหวัดพังงานะครับ เป็นก้อนหินที่แปลกประหลาด น่าพิศวงในรูปร่างลักษณะมันที่แตกต่างนะครับ จุดแรกเลยที่ผมจะพาไปคือบริเวณนี้ครับ บริเวณนี้เขาเรียกว่าหาดเขาสะบ้านะครับ อยู่ตำบลคึกคักอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา มีหินประหลาดแบบนี้เลยครับ ตั้งตระหง่านขึ้นมาแหลมเปียบเลยนะครับ คล้ายๆกับครีบของฉลามเลย มหัศจรรย์อย่างที่เห็นนี่เลยครับ ตั้งอยู่เรียงรายเต็มไปหมด มันเป็นความมหัศจรรย์ที่อลังการเหลือเกินนะครับ หามองที่ไหนไม่เห็นแล้ว ว้าว สุดยอดเลย มาดูหินประหลาดที่จุดที่2กันต่อไปเลยนะครับ ที่นี่เป็นเกาะที่ไม่ได้ไกลจากฝั่งมากนะครับ เราเรียกว่าเกาะคอเขาครับผม หนทางที่จะต้องไปก็ค่อนข้างลำบากหน่อยนะครับ นี่ครับ หน้าตาหินที่ประหลาดคืออย่างนี้นี่เองครับ โดยเฉพาะยิ่งไอตัวสีขาวนะครับ มันเหมือนนิ้วมือมากเลยนะครับ เป็นหินที่เหมือนหินที่เป็นรูปร่างนิ้วมือเหมือนเป๊ะเลยนะครับ เหมือนจนหลอนเลยนะครับ ลักษณะมีเล็บด้วยนะครับ มีรอยหยักของข้อนิ้วด้วย โอ้โห มันเหมือนจนหลอนนะครับ นอกจากนั้นยังมีเส้นๆที่น่างงงวยมากเลย มันเหมือนกับว่าใครเอาคัตเตอร์มากรีดบนก้อนหินนะครับ จนเป็นแนวร่องลึกอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ ผมสำรวจดูบริเวณรอบๆ แล้วก็โอ้โห มันไม่ใช่แค่จุดเดียวนะ มันกระจายอยู่ไปทั่วเลยนะครับ ถือได้ว่าเป็นความ Amazing Amazing จริงๆเลยนะครับ สุดยอดเลยที่เกาะเขาแห่งนี้เราตามไปดูหินประหลาดในจุดที่3กันดีกว่าครับ บริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่ห่างไกลออกจากฝั่งนะครับ ไปประมาณ 60 กิโลเมตร และอยู่ในการดูแลของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์นะครับ เกาะสุรินทร์แห่งนี้จะมีเกาะใหญ่ๆอยู่2เกาะนะครับ เรียกว่าเกาะสุรินทร์เหนือและเกาะสุรินทร์ใต้ และมีเกาะบริวารอยู่โดยรอบ ซึ่งเป็นสถานที่ในการดำน้ำดูปะการัง เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญระดับประเทศเลยนะครับ ไปสำรวจกันเลยครับที่เกาะสุรินทร์แห่งนี้มีความผูกพันกับชาวมอร์แกน ซึ่งเป็นยิปซีชาวท้องทะเล ซึ่งอยู่อาศัยบนเกาะแห่งนี้มานานหลายร้อยปีแล้วนะครับ แล้วผมก็ได้รู้จักพี่น้องชาวมอร์แกนท่านหนึ่ง ท่านก็ได้เขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา แล้ววันนี้ท่านก็ได้พาผมมาท่องเที่ยวดูรอบๆเกาะสุรินทร์แห่งนี้ ตามไปดูด้วยกันเลยครับ บริเวณรอบเกาะสุรินทร์เนี่ยครับมีหาดหินที่ประหลาดเป็นหินทรงแปลกๆและต้นไม้แปลกๆเยอะเลยนะครับ บางพื้นที่ก็ต้องรับแรงปะทะลมต้นไม้ก็จึงต้องลู่ตามลมแบบที่เห็นในภาพนี้นะครับ บางพื้นที่ก็เป็นลักษณะหินผาที่ไม่มีชายหาดเลยติดกับทะเลเลยนะครับ เป็นทรงก้อนหินเหลี่ยมๆถูกตัด เป็นก้อนๆเหลี่ยมๆน่าประหลาดและอัศจรรย์มากเลยครับ เห็นไหมครับว่ามีหินประหลาดมหัศจรรย์รอบๆเกาะเต็มไปหมดเลยนะครับน่าประหลาดและน่ามหัศจรรย์มากๆเลย เราได้ใช้เวลาสำรวจรอบๆเกาะแห่งนี้เป็นชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะครับ
รอบเกาะสุรินทร์เลยทั้งสุรินทร์เหนือและสุรินทร์ใต้ วนเวียนเป็นเลข8เลยครับ สุดยอดไปทุกจุด ทุกอ่าวเว้ย บันจี้จัมป์
นอกจากหินประหลาดที่เรามองจากบนเรือเข้าไปในฝั่งนะครับพอผมได้ขึ้นฝั่ง ก็ยังเจอหินประหลาดที่ไม่แพ้กันเลยนะครับ
รูปร่างลักษณะคล้ายนิ้วนะครับเป็นกำปั้นเลยนะครับ นี่ครับ แต่มี6นิ้วนะครับนี่ โอ้โห
ยังมีหินประหลาดอีกมากมายนะครับ แล้วแต่เราจะมองและจินตนาการว่าเป็นรูปร่างลักษณะแบบไหน อย่างเช่นหินก้อนนี้นะครับ บริเวณอ่าวช่องขาด เราเรียกว่าหินแม่ไก่ ก็มีจะงอยปากเหมือนแม่ไก่จริงๆนะครับ หินประหลาดที่เกาะสุรินทร์แห่งนี้ยังไม่หมดนะครับที่เห็นอยู่นี้ก็คือ คราบจุดๆๆเรียงต่อกันเป็นเส้นตรงสีขาว อยู่บนก้อนหินก้อนใหญ่นะครับผมก็ไม่รู้มันคืออะไร แต่แปลกใจมากเลยเป็นเส้นตรงอีกแล้วงงเลยครับงงเลย
สุดยอดแล้ว เป็นเส้นเลย ตัดมาทางนี้ เป็นเส้นเลย แล้วก็มาทางนี้อีก เป็นเส้นเลย มันต้องมีใครมาตัดอะไรแน่ๆเลย เอาอะไรมาตัดก้อนหินเนี่ย Amazing
อีกหนึ่งความประหลาดของเกาะสุรินทร์แห่งนี้ก็คือต้นไม้ที่งอกขึ้นมาบนหินนะครับ สันนิษฐานว่าบนหินก็น่าจะมีแร่ธาตุที่ พืชสามารถเจริญเติบโตได้
นี่ แทรกมาจากหิน ก้อนใหญ่เลย มีชีวิตอยู่ได้ด้วย นะ สุดยอดแล้วครับ ดูซิจะมีชีวิตอยู่ได้อีกนานเป็นต้นใหญ่แค่ไหน
ยังมีความประหลาดมหัศจรรย์บนโลกใบนี้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไว้เดี๋ยวค่อยติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปนะครับ และผมจะดีใจเป็นที่สุดเลยนะครับ ถ้าทุกท่านจะมีโอกาสได้เขียนคอมเมนต์แนะนำติชมด้านล่าง หรือกด Subscribe กดติดตามในช่อง YouTube และ Facebook ม่วนหมาน ขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกคนนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ